สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็จะมาเล่นเบสบอลกันครับ ถ้าไม่ชนะคลิปนี้จะไม่จบ แต่ถ้ามันนานเกินไปผมก็อาจจะหยุดไปต่ออีกคลิปก็ได้ ตอนนี้ผมก็กำลัง เลือกซื้อท่าทางแต่เกมมันดันเข้าก่อนนะครับ จะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ไม่งั้นคลิปจะไม่จบ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่คนที่จะเล่นเก่งอะไรด้วย ตอนนี้ก็เต้นชิวๆรอไปก่อน เพราะแรกๆมันก็ไม่มีอะไรทำหรอกนอกจากเต้น อยู่ขอไว้น่าจะปลอดภัยกว่า ตอนนี้ก็กำลังใช้คนที่อยู่ใกล้ๆเป็นตัวล่อ ให้เขา เป็นเกาะกำบังไปก่อน พ่อไม่อยากจะตาย แต่คลิปมันจะไม่จบประเด็น โทรศัพท์มันแหลกๆอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้บอลก็ได้มาหาผมแล้วนะครับ แต่รอบแรกเหมือนจะพลาดไปหน่อย เพราะว่ามัน ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน ถ้าระยะเมื่อกี้ มันรอดนะครับแต่ว่า มันเหมือนจะไม่รอดนะเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็กำลังเลือกดูท่าทางที่มันน่าจะเหมาะเอาไว้ แกล้งคน ผมก็เจอท่าทางแล้วครับ อันนี้น่าจะ teleport สลับที่กับคนอื่น ผมก็หาท่าทางเต้นรอไปนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรทำเลย คลิปนี้ผมก็จะพูดบ่อยหน่อยเพราะว่าผมเริ่มชินแล้วนะครับ คลิปที่3ก็เริ่มได้แล้ว แต่ลองดูว่าหลังๆผมจะไปต่อได้หรือเปล่าว่าคลิปมันยาว ตอนนี้ก็เต้นไปดูคนอื่นไป เต้น แล้วผมก็เจอคนไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับ ไม่รู้ทำไมถึงมันเป็นแบบนั้น เสื้อไม่โหลดหรือว่าเขาตั้งใจก็ไม่รู้นะครับ และอันนี้ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ชื่อนี้เลยครับ ผมเพิ่งบอกเลย คลิปแรกไม่บอก คลิป3เพิ่งมาบอก ถ้าใครอยากเล่นก็แอดมาเลยครับ เพื่อนในเกมมีไม่เยอะนะครับแค่10คน เพราะนี่เป็นรหัสใหม่ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับ ช่องผมจะได้ไปไกลกว่านี้นะครับ เพราะเป้าหมายของผมก็คือ จะเป็นคนดังให้ได้ แต่ผมทำ TikTok แล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะวิวมันน้อยมาก ผมเลยลองมาทำ YouTube ดูนะครับ ถ้ามันไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเนี่ย แต่ผมก็เห็นว่ายอดวิวมันเยอะกว่านะครับ 20-30 กว่า ก็เยอะกว่า TikTok นิดหน่อย ก็ถือว่าดีกว่านะครับ แต่คลิปมันจะต้องอัดยาวมาก ทำยากกว่า แต่วิวเยอะกว่า ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ว่าทำไมถึงคลิปสั้นๆของผมจะต้องทำเป็นคลิป short ด้วย บางคนคลิปแค่20 วิเขายังมีคลิปวิดีโอได้เลยครับ แต่ของผมอะ คลิป 58 วิมันเป็นคลิป short ได้อย่างเดียวครับ ผมอยากรู้มากเลยว่าทำไม ตัวเลือกอื่นก็ไม่มีให้เลยครับ คลิปแรกกันนั้นอะ ตอนนี้ผมก็กะจังหวะได้นะแล้วก็ ลองกดใช้ skill ดูว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็รับของขวัญ แล้วผมก็ลืมด้วยนะครับ ว่ามันมี spin อยู่ ผมไม่ได้เป็นหมุนเลยนะครับ ตอนที่ผมรับของขวัญเนี่ยมันมี spin อยู่ ผมไม่ได้ไปหมุนเลยผมลืม ผมเพิ่งมานึกได้ตอนที่อัดเสียงนี่แหละครับ เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวผมจะไปหมุน เอ้ยไม่ใช่จบคลิปสิ ต้องเรียกว่า ทำคลิปเสร็จ นั่นแหละ ถ้าใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะคะว่า ถ้าอยากให้ยอดวิวมันเยอะเนี่ย ผมจะต้องใส่อะไรหรือเปล่า หรือทำคลิปไปเปล่าๆเลย ผมจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ เมื่อกี้เขาเข้ามาใกล้ผมมากเลย ผมตั้งตัวไม่ทันนะครับ เพราะเขาพุ่งมาเลย ผมก็เกือบจะชนะแล้ว หลังๆผมก็เริ่มมีฝีมือขึ้น แต่ผมอยากลองเล่นแบบ2ทีมดูนะครับ ตอนนี้ผมก็หมุน แล้วผมก็ได้ของดีอีกแล้วครับ เฮ้ยตอนที่ผมเล่นโดยที่ผมไม่ได้อ่านทิปเนี่ย ผมก็ได้ของดีเหมือนกันครับ เป็นดาบที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นดาบดำ มีออร่าสีขาว ผมก็ไม่รู้นะครับมันเรียกว่าอะไร แต่ถ้าผมกดไปเปลี่ยนดาบเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูแล้วกัน ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษด้วย ผมแค่อยากรู้ชื่อดาบเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย ถ้าผมอ่านผิดก็คงไม่เป็นไรนะครับเพราะผมไม่รู้ ไม่ได้เก่งอังกฤษ ตอนนี้บอลก็มาหาผมเป็นคนแรกนะครับแล้วผมก็ตีไปแล้ว แล้วเหมือนเขาก็จะ จับกัน เอ๊ะ อะไรอ่ะ โทษทีครับพอดี ผมพูดไม่ถูก จับจังหวะไม่ทัน นั่นแหละ บางทีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเหมือนตอนแรกเลยนะ ตอนนี้ผมก็วาร์ป บอลมาหาผมก็ตีกลับ เมื่อกี้ค้างนิดหน่อยด้วย ดีนะครับที่มันไม่ค้างตอนที่บอลมาหาเนี่ย ไม่งั้นผมตายไปละ ตอนนี้ก็ดูเขาสู้กันแล้ว บอลก็มาหาผมอีกแล้วนะครับ ผมก็ตีไป แล้วผมก็ว้าไปนะครับ แต่เขายังตีโดนก่อนทำให้ผมตายเลยครับ skill มันเพิ่งรีตอนที่เขาตีโดนนะครับ ผมก็เลยว้าไปแล้วก็โดนบอลอัดตายเลยนะครับ แต่นี่ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่ามาจากไหน นี่นะครับ Dark Heart อะไรอ่ะ ใช่ไหม Dark Heart ฮะ หัวใจใช่ไหม หัวใจมืด มืด หัวใจดำ เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับหัวใจ ผมอยากรู้จริงๆเลย ดำนี่เกี่ยวอยู่นะครับ แต่หัวใจนี่มันมาจากไหน ตอนนี้ผมก็เต้นอีกแล้วนะครับ เต้นไม่หยุด ตอนที่ยืนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรทำผมก็เลือกท่าทางไปนะครับแรกๆ เลือกท่าทางหา อะไรเต้นรอไปก่อน แต่ดาบใหม่นี่มันคืออะไรครับ ขวานสองอันเหรอหรือว่าอะไร ไม่เรียกว่าอะไรครับ ตอนนี้ผมก็ว้าหมด จนมันมาอยู่ใกล้ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยต้องวิ่งออกก่อนเพราะว่ามันมาแล้วผมตั้งหลักไม่ทัน มามุมบอลมันจะมาหาง่ายนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเวลาอยู่มุมเนี่ย บอลมันจะมาหาอย่างบ่อยเลย นี่ไงครับ พูดยังไม่ทันขาดคำมาเลย ตรงมุมมักจะโดนบ่อยครับ หลังๆนี่ยิ่งโดนบ่อยเลย นี่ไงครับ มาอีกแล้ว ผมก็ตีไป ผมว่าจะแกล้งเขาสักหน่อยนะครับ แต่ว่ามันนั้นว้าผิดคน ตอนนี้ผมก็หันหน้าจอดูเขาตีไปตีมา แต่ผมกลัวคนที่ดู จะอะไร จะเวียนหัวเอานะครับ ผมก็เลย ไม่หันกล้องมากนะครับ แต่งั้นก็ต้องหันดูอยู่ดี ตอนนี้ผมก็ แกล้งไม่ได้แล้วครับ มันอยู่ใกล้เกินไปแล้ว แล้วกะว่าจะวาร์ปเขาก็ตีก่อนแล้วครับ ตอนนี้ก็ดูเขา ตีบอลใส่กัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วก็หันหน้าจอตามบอลไปนะ เผื่อว่าถ้ามันมาหาผมเนี่ยมันจะ ชิบหายเอา ตอนนี้ผมก็วาร์ปว่าจะมาแกล้งเขานะครับ แต่ดีนะครับที่เมื่อกี้ผมวาร์ปไม่งั้นผมตายแน่เพราะตั้งหลักไม่ทัน แต่ผมวาร์ปมาไกลก่อนผม เมื่อกี้ผมก็เลยตั้งหลักทันนะครับ ถือว่าโชคดีไป แล้วบอลก็มาหาผมอีกแล้ว ผมก็ตี เขาก็ตีกลับไปตีมา ผมเพิ่งสังเกตนะครับนี่ว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยมองไม่เห็นเลย อันนี้ผมก็ว้าร์ปมากลางสนามเลยนะครับ ก็เลยต้องวิ่งออกก่อนอันตรายเกินไป เดี๋ยวบอลมาหาอีกฝ่ายเดี๋ยวมันชิบหายเอานะครับ อยู่มุมตอนหลังๆนี่ดีสุดแล้วค่ะ อย่าอยู่ใกล้คนอื่นก็พอ ผมลืมบอกไปอย่างนึงครับ ถ้าทุกคนเห็นสคริปต์ที่อยู่ตรงซ้ายบนหน้าจอผมเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้ผมโหลดมาเล่นเล่น The Strongest เฉยๆนะครับ ผมแค่เอาสคริปต์โกโจเฉยๆนะครับ ไม่ต้องแบนผมนะครับ รหัสนี้ผมใช้ตังค์กับมันไป เยอะแล้วครับ ใช้ตังกับรหัสนี้ไป300-400 บาทนะครับ ตังในกระปุกผมนี่ไม่เหลือสักบาทเลย ถ้าคนแบนผมนี่ ชิบหายเลยครับ สคริปต์ผมก็ลืมเหมือนกันว่าผมจะเอาออกยังไง เพราะว่า The Strongest ผมก็โดน แบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ทำผิดอะไรก็แค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill นะครับ เหมือนว่าจะมีคนแบนผมนะครับ ว่าเขาว่าผมเป็นแฮกเกอร์ ผมแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill เฉยๆครับ แต่ถ้าเปิด ulti เนี่ยมันก็โกงจริงๆนะครับ เพราะมันเดินได้ แล้วก็หันหน้าจอไปหาคนอื่นได้เลย ทำให้มันฆ่าคนอื่นได้ง่ายมากเลย ตอนนี้ผมก็ยืนตรงต้นกระบองเพชร แล้วผมก็ warp ออกมา เพราะเบคอนพยายามจะโดดมาหาผม ตอนนี้ผมก็กลับขึ้นมายืนบนต้นกระบองเพชรอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็ยืนดูคนอื่น จริงผมว่าผมจะหันหน้าจอขึ้นแล้วก็ตีเพื่อให้บอลมันลอยขึ้นนะครับ แต่ว่า เฮ้ ผมไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่เพราะมันเสี่ยง มันมองไม่เห็นด้วยนะครับ ยิ่งถ้าตอนเร็วๆนี่มองยากเลย อันนี้ผมก็ แกล้งเขาสำเร็จนะครับ พอเขากดบล็อกแล้วบอลมันถ้าผม warp พอดีนะครับผมไปยืนบนต้นกระบองเพชร แล้วเขารีไม่ทันนะครับเขาก็เลยโดนบอล ตุ๋ยตายไปเลยนะ มันรีไม่ทันหรือว่าเขาตั้งตัวไม่ทันก็ไม่รู้นะครับ น่าจะตั้งตัวไม่ทันมากกว่า เพราะมันอยู่ใกล้กันอยู่พอสมควรเลย ตอนนี้ก็ยืนดูคนอื่นตีกันแต่ผมเห็นคนหนึ่งเหมือนเขาจะ AFK หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเขา AFK เขาก็น่าจะเป็นคนตายคนแรกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเขาจะไม่ได้ AFK เขาแค่ยืนนิ่งเฉยๆ เมื่อกี้ผมเห็นเขากด skill อะไรสักอย่างด้วยนะ ตอนนี้คนก็เริ่มเหลือน้อยลงแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ 1-1 แล้วนะครับ ผมหวังว่าจะชนะนะครับ เพราะถ้าชนะคลิปก็จะจบทันทีเลย เพราะตอนนี้คลิปมันก็ยาวเอาเรื่องนะครับสำหรับผม เพราะตอนที่ผมพากย์เสียงเนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตายนะครับ ไม่ได้เป็นที่หนึ่ง ที่สอง เขาพุ่งมาใกล้ผมอีกแล้วนะครับ คนเดิมเลย เขาใช้ skill พุ่ง เมื่อกี้ผมก็กดดูสคริปต์นิดหน่อยนะ พ่อมันในนี่หรือยัง แต่คนที่อยู่ข้างๆผมเขาก็โป๊อีกแล้ว ผมว่าเขาน่าจะตั้งใจมากกว่าแบบน่าจะไม่ใช่ว่าโหลดไม่ทันหรอกมั้ง ตอนนี้ผมก็วิ่งมา ว่าจะให้มันเผาซะหน่อย ผมจะได้มีไฟ ผมจะได้มีไฟในการเล่นนะครับ เนี่ย ไฟแบบไฟท่วมตัวเลยครับ แต่ตอนนี้ก็วิ่งมีคนวิ่งมาใกล้ผมนะ แต่เขาเหมือนจะค้างๆแล้วเขาก็พยายามจะกระโดดมาหาผม มันเข้ามาผมก็กดบล็อกไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วเขาก็มายืนใกล้ผมมากเลยครับ ผมก็เลยต้องวิ่งออกมาก่อน แต่ตรงนั้นมีคนอยู่ผมเลยต้องวิ่งกลับที่เดิม ตอนนี้บอลก็มาหาผม ผมก็ยืนนิ่งรอไปก่อน แล้วก็รอแกล้งคน ตอนนี้ก็แกล้งสำเร็จอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมว่ารอบนี้ผมก็จะชนะนะ เพราะผมอยากให้จบคลิปไวๆนะครับ ในคลิปมันยาวเกินไป เสียงที่ผมใส่เนี่ยมันก็แบบว่า มันมีแต่เสียงที่แบบสั้นๆนะครับ ผมจะต้องใส่หลายเสียงหน่อย ผมขี้เกียจหาเสียงที่มันนานๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็กดบล็อกเฉยๆนะ ไม่มีอะไร ผมแค่อยากกด ผมเห็นมีคนบอกว่า no ability มันจะแปลแล้วมันเรียกว่าอะไร ผมรู้คำแปลมันครับ แต่ผมไม่รู้จะเรียกอะไรดี ตอนนี้ผมก็ชนะนะครับ ได้เวลาปิดคลิปแล้ว ในที่สุดผมก็ชนะสักทีนะครับเนี่ย